เอาละสวัสดีครับผมวันนี้คุณอยู่กับ Spartan 01นะครับ นี้ผมจะมาสอนโหลดไอเกมนารูโตะเนี่ยครับไอเจ้านี้ นี่ครับ นี่ ตัวอย่างเป็นไงเหรอ Dolphin นี่ฮะ สำหรับคนที่อยากเล่นนะครับ ก่อนอื่นสิ่งที่คุณต้องโหลดคือโปรแกรม Dolphin ครับ ถ้าผมแนะนำให้โหลดคือแนะนำให้โหลดอันนี้นะครับแล้วแต่บิตของคุณเช็คบิตยังไง นี่ครับ นี่ครับของผม32 บิตนะครับ อ๋อ Windows 8 โอเค32 บิตนะโอเค เช็คแล้วก็คุณก็ทำการคลิกดาวน์โหลดไปนะครับ คลิกดาวน์โหลดไปเลย อย่างที่2โหลด uTorrent มาครับ คลิกไปเลยฟรีดาวน์โหลด เอ้ย <laughs> จะสอนให้มันง่ายกว่านั้นหน่อย เอาใหม่นะนี่ย้อนโอเคเอาใหม่ เอาไปกดโดนเฉย นี่ครับ เลื่อนมาล่างสุดนี่ get uTorrent นะครับ โอเคนะ เอ้ยอย่าแกล้งดิสัตว์เห็นไหมเนี่ยกระตุก คลิกไปเลย มันจะขึ้นดาวน์โหลดให้นะครับ get uTorrent โหลดเสร็จ สิ่งต่อไป ที่คุณต้องมี คือนี่ครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับ นี่ กดพอติดตั้ง uTorrent เสร็จใช่ไหม กดนี่เลย get uTorrent เนี่ยมันจะถามนะครับก็กด ไปใช้งานแอปพลิเคชันไปนะครับ ผมโหลดไว้อยู่แล้วนะมันก็จะให้โหลด จะให้เลือกหน้าตาโหลดมันจะเป็นประมาณนี้ครับมาตอนแรก หรือเปล่าเข้าถูกตัวหรือเปล่าไม่ใช่ นะ ยกตัวอย่างเช่น เราก็ได้ yes ไป รอสักครู่ครับผม มันของผมมันมีอยู่แล้วนี่หว่ามันจะขึ้นให้คุณกดเซฟนะครับ กดเซฟว่าคุณจะเซฟไว้ได้ไหนอะไรอย่างนี้ คุณก็กดเลือกแล้วก็กด เซฟบันทึกไปนะครับ เอาละ แค่นี้แล้วคุณก็ โหลดไอ้ uTorrent มาเสร็จคุณก็ทำการติดตั้ง โหลด uTorrent มา ทำการติดตั้งก่อนถึงวิธีที่ผมสอนไปนะครับนี่ เดี๋ยวมันคลิกเข้าไปเลยเดี๋ยวมันคลิกไป ก็รันไปนะครับ มันจะมีให้ติดตั้ง ติดตั้งเสร็จปุ๊บมันก็จะเชื่อมต่อทุกอย่างเอง เชื่อมกับอินเทอร์เน็ต แล้วเราต่อนะครับ นี่โปรแกรม Dolphin นะ มาถึงมันจะได้ไฟล์นี้ตัวเดียวครับ แล้วก็กดคลิกขวา Extract here ไปนะครับ โอเค มันก็จะแตกเป็นตัวนี้ขึ้นมา Dolphin เมื่อกี้เราเก็บไว้ในไหน Naruto แล้วแต่ไฟล์ที่คุณเก็บไว้นะ ผมเก็บไว้ใน Spartan นี่นะครับ สร้างขึ้นมา นี่ผมสร้างไว้ มันก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมา หลายคนถาม เอ้ย แล้วทำไมบางคนมันขึ้นเป็นวงกลมแล้วเป็นรูปสายฟ้า อันนั้นมันคนที่เขาใช้โปรแกรมอะไร Demon to Light นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นรูปวงกลม ไอคอนมันจะขึ้นเป็นวงกลมแล้วก็สายฟ้านะครับ วางลงมา อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ก็เปิด Dolphin ขึ้นมา นี่ฮะ ตอนแรกมันจะไม่มีอะไร คุณก็กด browse เลือกไปฮะ อยู่ในไหน เมื่อกี้ Spartan คุณก็คลิกเนี่ย แล้วก็โอเคไป มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ แล้วคุณก็เช็คดูว่าเล่นได้ไหม แป๊บหนึ่ง มันก็เล่นได้อยู่แล้ว ถ้าโหลดมาขนาดนี้นะครับ ลองดู เอายะสักครู่นะครับ เสียงมาตอนแรกผมไม่โคตรไม่ชอบเลย คลิกไป มาตอนแรกมันจะเสียงแบบ กระท้อกันแบบ เดี๋ยวดู มันจะเป็นเสียงเนี่ย แต่พอเข้าเกมแล้วเสียงปกตินะครับ
ナルト疾風伝
เนี่ยยาก
激闘忍者大戦スペシャル。
เมื่อกดนะครับ
激忍の書を選んでください。
กลมนะครับ
好きな Wi-Fi さ一人で Wi-Fi 一人一最 Y 一人から Y さひ Y ひ Y 最高一人から4人一人で遊ぶ場合はここを選んでください。さまざまな任務に挑戦し、ステージをクリアしていくも好きな1人から4人までさまざまな形式の対戦を行う場合、1対1の形式で対戦するモードです。
คลิปหน้าผมจะสอนการออกตัวนะครับ ว่าออกตัวแล้วก็
好きなモードを選んでください。
คลิปนี้ก็
激忍の。
ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ครับ See you บ๊ายบาย